ตอนนี้มีมาดูกับข้าวครับมีเหลืออยู่หนึ่งสอง มีก๋วยเตี๋ยว มี ข้าวตามสั่งแล้วก็ข้าวราดแกงครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับปั๊ม ปตท.ดอนหวายครับ อยู่ แยกดอนหวายไม่รู้เขามา แต่ก่อนมีหลายเจ้าตอนนี้เหลืออยู่ ไม่ใช่เหลือ มีเจ้าเดียวแต่ว่ามีสามอย่าง มีพวก ครับก๋วยเตี๋ยว ผู้ให้ทั้งหลายครับ50 บาทครับ ตากล้องครับ อันนี้ผมก็สั่ง ข้าวราดแกงนะแต่ผมสั่งเลย2 ลูก ไปกิน50 บาท <laughs> แล้วก็มีพวกอาหารตามสั่งได้ เนี่ย ต้มยำน้ำแกงข้าวกะเพราครับ วันนี้อยู่ปั๊มดอนหวายวันนี้วันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายนครับลมชิวๆมาครับ วันนี้ก็ ดูถึง พวกกำลังวิ่งไปวิ่งมา วันนี้คงจะมีคนเดินทางหลาย เดินทางไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาเนี่ย <laughs> ครับตอนนี้บ้านเอง สบายสุขอยู่ที่บ้านไทย ปั๊มพรทวีชัย ปตท.โนนสูงแยกดอนหวายครับสวัสดีครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับกินข้าวกันก็จะเที่ยงผสมเช้า มากโพดเขามากโพดเขาดีครับ